การฟัง หรือการอ่าน หรือการคิดก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นเพียงสมมุติฐาน นะ ส่วนการภาวนาเนี่ยเป็นการทดลองนะ ใช้ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ซะหน่อย หรือว่าถ้าเป็นงานวิจัยเขาเรียกว่าข้อสันนิษฐานนะหรือเราอ่านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวรรณกรรมอ่ะเรียกว่าเป็นการเป็นเรื่องราวมาว่าเราจะทดลองสิ่งนี้นะเราก็ตั้งข้อสมมติฐานขึ้นมาหรือว่าตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมาว่าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วผลมันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนั้นก็คือการที่ฟังจาก หลวงพ่อไปหรือว่าฟังจากที่อื่นมาแล้วแต่แล้วมาคิดว่าไอ้นิพพานเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นหรือว่าอัตตาเป็นอย่างนี้ไอ้ หรือว่าอนิจจังเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอันเนี้ย เป็นเพียงข้อสันนิษฐานแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะ มาเล่าให้กับผู้ปฏิบัติธรรม ฟังแบบงานปฏิบัตินะอันนี้ผู้ที่เป็นสุตตะเนี่ยก็ต้องพยายามแหละไม่พยายามก็ไปฟังคลิปอื่นๆดูว่ามันออกมารูปนี้เป็นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ คราวนี้ก็จะมาเล่าลงไปลึกลงไปอีกนะสำหรับ ผู้ปฏิบัติธรรมนะ การอ่านหรือการฟังหรือว่าการคิดของพวกเราที่ฟังมาแล้วไปคิดเนี่ยเหมือนกับที่ฟังหลวงพ่ออยู่ตอนนี้ก็ดีหรือไปฟังจากคลิปต่างๆในโซเชียลมาก็ดีหรือว่าจะอ่านจากพระไตรปิฎกมาเลยก็ดีนะหรือว่าฟังจากครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนสดโดยตรงหรือว่าไปสอบถามจากท่านมาก็ดีแล้วเราก็จะมาคิดนะเรียกว่าสุตตมยปัญญาแล้วก็มาเป็นจินตมยปัญญาคือจินตนาการมันจินตนาการขึ้นมา นั่นก็คือเป็นการสันนิษฐานนั่นแหละ ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์คือเป็นข้อสมมติฐาน เนี่ย ส่วนการภาวนาเนี่ยคือการทดลอง การภาวนาคืออะไรการภาวนาคือการมาทำเครื่องมือถ้าเป็นหลวงพ่อบอกไว้ก็คือทำดวงตาธรรมหรือว่าธรรมะจักขุ หรือว่ามรรคมีองค์แปดนะซึ่งไอ้มรรคมีองค์แปดก็ย่อมาเหลือสามคือ สติ ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ย่อมาเหลือหนึ่งคือกายคตาสติ ก็พระพุทธเจ้าสรรเสริญไว้ก็คืออานาปานสติก็นั่นแหละ สิ่งที่ทำตัวนั้นคือการทดลองก็คือการภาวนา เพราะอะไรถึงต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าจิตมันจะไม่รับรู้เลย เพราะมันไม่ได้ออกมาจากจิตแต่มันอยู่ในจิตของมันมันก็ปรุงแต่งของมันไปตามที่เขาเรียกว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราคือมันอยู่ในปีกของอวิชชาอยู่มันยังไม่มาเป็นวิชาเนี่ย จิตมันไม่เห็น เพราะว่ามันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วจิตมันไม่เห็นจิต จิตไม่เห็นสภาวธรรม สภาวธรรมที่ออกมาเรียกว่าสัพเพธัมมา ธรรมาเนี่ยคำว่าธรรมะเนี่ยคือมันรวมทั้งวิชาทั้งอวิชชาถ้าหากว่าเราคิดว่า อาจจะฟังมาความรู้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่คิดสละตะเอา โดยที่ไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติเลยเนี่ย คุณก็จะอยู่แค่ในอวิชชานั้น ก็คิดเอาสละตาคิดไป อย่างโน้นดวงจันทร์เป็นอย่างนั้นดาวอังคารมันไอคนที่เขาสรุปมาให้คนฟังเนี่ยเขาก็ยังไม่เคยเห็นดวงดาวอังคารเลยเขาก็มาสรุปให้คนฟังเป็นตุเป็นตะว่าดาวอังคารมีน้ำอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย แล้วคุณเชื่อไหมล่ะ <laughs> คุณก็จะเชื่อเขาไปตามว่าเขามีหลักฐานอย่างนั้นชัดเจนก็เหมือนกับไปอ่านคัมภีร์ของพระพุทธเจ้ามาก็เชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง ตรัสรู้แล้วจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็แต่พ้นทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้ก็คิดไปอันนั้นก็อยู่ในความคิดทั้งหมดเลย ถ้าคุณไม่ภาวนานะถ้าคุณไม่ทำจากธรรมะจักขุหรือไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย คุณก็จะเชื่อ มันก็เป็นอัตตา ไอ้ความเชื่อของคุณมันก็เป็นอัตตาของคุณ เมื่อใครมาพูดสิ่งนี้คุณก็จะวิ่งเข้าไปหาอัตตาตัวนี้ไปหาที่พึ่งตรงเนี้ย ใครพูดไม่ตรงกับสิ่งที่คุณรู้มาเนี่ยคุณก็จะ ปฏิ ต่อต้านทันที เพราะอะไรเพราะจิตของคุณเนี่ยสร้างพรหมให้คุณนะสร้างเป็นพรหมเรียกว่าพรหมลูกฟักลูกฟักอะไรที่เขาว่านะ ไม่ต้องไปถึงขั้นระดับที่ไปต้องไปทำฌานหรอกไอ้พรหมลูกฟักที่พวกคุณเป็นก็เป็นอย่างนี้แหละอยู่ในจิตของคุณ อยู่ในความจำเนี่ยเขาเรียกว่าสัญญาเนี่ยไอ้ตัวที่ มันมาประสบพบกันเนี่ยเขาเรียกว่า อาสวะที่มันมาประสบพบกันเนี่ยถ้าเป็นปัญญาเนี่ยเป็นภาวนามันจะปัญญาคือปัญญากับสัญญาเนี่ยสัญญาเนี่ยมันเป็นความจำแล้ว คืออันไหนที่คุณฟังคุณคิดคุณรับรู้มาทั้งหมดเนี่ย จากที่คุณมาประสบพบเห็นเนี่ยคือได้ยินอย่างที่ได้ยินหลวงพ่อตอนนี้อันนี้คือเป็นปัญญาที่คุณฟังแต่ว่าคราวนี้มันจะไปเป็นสัญญามันจะไปเป็นสัญญาของคุณทันที <laughs> หลังจากนี้ไปมันจะเป็นสัญญาหลังจากที่คุณฟังไปแล้วปุ๊บคุณจะไปคิดเป็นสรตะโน่นนี่ไปก็จะเป็นปัญญาเป็นสุตตมยปัญญาหรือจินตมยปัญญาของคุณนะอย่างนี้อันนี้คือความหมาย และคราวนี้ เมื่อจิตเห็นสภาวธรรมแล้วจิตมันจะเปลี่ยนนิสัย จิตมันจะเปลี่ยนนิสัยของมัน ซึ่งจากเดิมเนี่ยมันไม่เห็นมันคิดเอามันก็ปรุงของมันไปเรื่อยตามภาษาของมันอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าไอ้อวิชชาปัญญาสังขาราสังขาราปัญญาวิญญาณังเนี่ยแล้วก็ว่า <laughs> ว่าไอ้จิตมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ให้เราไปดับมัน บางคนเราดับทุกข์ดับทุกข์เลยจับเป็นเล็งไปดับทุกข์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนก็ตั้งสมมติฐานอย่างนั้น พอหลวงพ่อก็เหมือนกันตอนที่ไอ้ฟังครูบาอาจารย์อยู่หรือว่าที่ยังไม่ได้มาปฏิบัติจริงจังเนี่ยนะก็คิดไปว่าโอ้ตัวเองบรรลุธรรมแล้วแหละแบบนี้เนี่ยรู้มากแล้วรู้เยอะแล้วกันเนี่ยรู้ทั้งวัจรยานเป็นอย่างนั้นรู้ทั้งไอ้ มหายานเป็นอย่างนั้นรู้ทั้งไอ้โอ้ยไอ้อะไรไอ้เซนเซนอะไรต่างๆเนี่ยฟังมาหมดแล้ว แต่ว่าไอ้พวกนั้นเป็นแค่สมมติฐานแค่นั้นเองนะที่คุณฟังมาแล้วคิดไปว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าคุณไม่ได้ไปเห็นเองไม่ได้ไปจิตคุณไม่เห็น ถ้าคุณไม่ได้ทดลองหรือว่าภาวนาเนี่ยภาวนาเนี่ยคือการทดลองทางวิทยาศาสตร์เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ ถ้าเขา พอผลการทดลองออกมามันจะไม่ตรงกับที่เขาเป็นเขาถึงได้ความองค์ความรู้เข้ามานะอย่างเช่นไอ้พวกที่ทำไอ้อะไรนะไอ้ควอนตัมอ่ะที่ไปทดสอบควอนตัมอ่ะเพราะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่เป็นไปตามหลักของฟิสิกส์คลาสสิกของไอ้ ของ <laughs> ที่เขามีทฤษฎีเข้ามาก่อนนั้นมันใช้ไม่ได้ แต่ว่าเอาเขาไปทดลองใหม่แล้วออกมามันมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันแต่มันเป็นพระพุทธเจ้าดันไปมีในบาลีเขาว่ามีในบาลีว่า มโนตยิทธิเนี่ยมีคุณสมบัติเดียวกันกับไอ้สิ่งที่พวกไอ้ที่พวกไอ้ พวกมโนตยิทธิเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่เขาพวกอะตอมเนี่ยไป มีคุณสมบัติอย่างนั้นอ่ะ อันนี้มันเป็นลักษณะเงี้ย คือเขาไปทดลองแล้วมันทำไมไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยนี่แหละคือวิทยาศาสตร์คือการทดลองภาวนาก็เหมือนกัน ภาวนาเนี่ยเป็นการทดลอง ถ้าหากว่าอยู่ในหลักธรรมเนี่ยก็เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ดที่อยู่ในไอ้ธรรมวิจยะ การวิจัยเนี่ยแหละนั่นแหละคือวิจยะนี่คือแปลว่าวิจัยแปลว่าการทดลองคือไปทำหลายๆครั้ง เพื่อจะดูว่า มันเป็นอะไรมัน เหมือนเดิมไหม ทำไมธรรมะพุทธเจ้า ในพระสูตรต่างๆที่คุณไปอ่านดูเนี่ยมันจะมีซ้ำกันหมดเลยอะซ้ำกันรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยพอเราตอนแรกเรามาก็ว่าเรานึกว่ารูปมันเป็นของแข็งๆของไอ้นี่นะดินน้ำไฟลมนี่นะ เวทนาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของจิตธรรม ธรรมเวทนา จิตและก็ธรรมอย่างเงี้ยนะเป็นไอ้เขาเรียกว่า ก็ว่าไอ้กรรมฐานน่ะตัวกรรมฐานมี กาย เวทนาจิตธรรมเอ๊ะทำไมกายมันไม่เหมือนเพื่อนอ่ะมันเป็นรูปทำไม มีคุณสมบัติเหมือนกับนาม คุณสมบัติเดียวกันเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าถ้าหากว่ารูปเป็นอย่างนี้นะรูปมันไม่เป็นของเรานะอันเนี้ยก็จะอธิบายมาอยู่ใน อนัตตลักขณสูตรเนี่ยนะที่ได้แปลให้กับพวกเราฟังไปแล้วเนี่ยให้ไปอ่านไว้ว่ารูปกับนามมันเหมือนกันเลยเอ๊ะทำไมมันเหมือนกันวะทั้งที่เรา อยู่ในความคิดของเราเนี่ยเราอ่านมาแล้วเอ๊ะรูปกับนามเนี่ยมันต้องไม่เหมือนกัน มันต้องไม่เหมือนกัน หลวงพ่อก็ไปนั่งภาวนาดูภาวนาไปภาวนาถึงเข้าใจว่าโอ้ ไอ้ที่ว่ารูปเนี่ยก็คือนาม ก็คือการรับรู้ นามก็คือการรับคือรับรู้จากไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้เย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยก็เป็นนามก็เป็นสัญญาก็เป็นปัญญา ก็เป็นปัญญาคือมาประสบคืออาสวะก็เหมือนกันเป็นสิ่งเดียวกันเลยถ้าใคร ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะหรือว่าทำจิตเอาจิตมาไว้ที่กายบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย คุณจะเข้าใจในสิ่งนี้สิ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่ทดลองจิตของคุณก็จะวนเวียนอยู่กับการเชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือไม่ก็พอหลังจากที่เชื่อสิ่งนี้แล้วสมมติว่าเอาของหลวงปู่นั้นของอาจารย์นี้ สายป่าสายไหนแล้วแต่ละมาคิดไปแล้วฟังมาแล้วมาคิด หลังจากนั้นไปได้ยินสายอื่นมาอีกไอ้พวกที่ไอ้เชื่อมจงเชื่อมจิตอะไรหรือไอ้พวกที่ทำ อะไรอะไอ้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มาไอ้โลกอะไรของเขาอะไอ้เชื่อม จักรวาลอะไรเขาเนี่ย ก็คิดว่าอย่างนั้นเป็นอีกเนี่ยแล้วคุณก็จะเอามาสระตะมาคิดรวมกันผูกมัดกันวนเลย แก้ปัญหาไม่ได้คุณก็แก้อะไรจิตของคุณก็จะไม่สนใจจิตของคุณไม่ได้ไม่สนใจจิตของคุณก็จะวิ่งไปตามความรู้หรือว่าสุตตมยปัญญาหรือจินตมยปัญญาที่คุณ ไปทำนั้น จิตเขาก็จะไม่สนใจคือว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยคืออยู่ในภาวะของจิตอยู่แล้วคุณไม่ได้ออกมานอกจิต เพราะนั้นคุณยังอยู่ในอวิชชา คุณต้องออกมาอยู่นอกอวิชชานั้นคือมาเป็นวิชา วิชาที่คุณจะเห็นก็คือวิชาแรกคือจูตูปปาตญาณที่มีการแปลกันโอ้โหอย่างเลิศดูอลังการเลยว่าต้องเห็นชาติโน้นชาตินี้นะ ถ้าอันนั้นก็เป็นการตีความแบบว่าเกิดชาตินี้จากท้องพ่อท้องแม่ไปว่าท้องพ่อท้องแม่เกิดมาแล้วก็ตายไปไปเห็นคุณต้องตายแล้วคุณถึงจะไปเห็นไอ้สิ่งที่เขาไปแปลจากท้องพ่อท้องแม่มาอันนี้เนี่ยคือเกิดในชาตินี้ชาตินี้คือเดี๋ยวนี้ เนี่ยจาก EP ที่แล้วเนี่ยนะชาตินี้คือเดี๋ยวนี้ถ้าคุณจะ พ้นทุกข์ในชาตินี้เนี่ยไม่ต้องไปรอพระศรีอริยเมตไตรหรือว่าไม่ต้องไปรอตายต่อตายเนี่ยคุณก็ทำตามวิธีของหลวงพ่อเนี่ย แล้วก็ ความรู้สึกของจุตูปปาตญาณหรือว่าไอ้วิชาหนึ่งหรือว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณก็คือการเห็นจิตที่มันดับมา การเห็นจิตที่มันดับมาคือเห็นจิตดับเราเอาความรู้สึกเราความรู้สึกไว้ที่กายบ่อยๆบ่อยๆคุณจะเห็นความคิดของคุณมาแวบหนึ่ง ช่วงแรกๆอาจจะไม่ชัดเจนอะไรหรอกเพราะว่าคุณเพิ่งเห็นบางคนอาจจะเห็นเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้สังเกตคือไม่เคยฟัง ที่หลวงพ่อพูดแล้วก็ อาจจะเห็นอยู่บ่อยๆแต่ว่าไม่ได้สังเกตนะแต่ว่าคราวนี้พอฟังจากหลวงพ่อปุ๊บแล้วพอดีสติไอ้จิตมันดับมาแล้วก็ปัญญาหรือสัญญาที่เราฟังจากหลวงพ่อไปเขาเรียกว่าแมทกันพอดี ไปแมทกันคุณก็จะเห็นว่าเอ้ยเฮ้ยอันนี้ไงนี่ไงที่ความคิดที่หลวงพ่อว่าเนี่ยอย่างเงี้ยคืออันนี้แหละคือภาวนา นะคือเมื่อไหร่ที่คุณเอาจิตไว้ที่กายบ่อยไม่ใช่คิดเอานะ มันไม่ใช่เรื่องคิดนะ ไอ้ หลักของพุทธศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของความเชื่อพระอาจารย์บอกว่าไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อกาลามหลักกาลามสูตรหลักกาลามสูตร10เนี่ยไม่ให้เชื่อแม้กระทั่งเป็นพระพุทธเจ้าเองก็ยังไม่ให้เชื่อให้คุณไปโยนิโสมนสิการ ก็ยังไปแปลโยนิโสมนสิการว่าเป็นความคิดที่แยบยลอีกแยบคายเข้าไปอีกนะอันแปลเป็นสำนวนภาษาไทยอันนั้นเป็นผลของมันอันคิดผลของการไอ้คิดที่แยบยลนะจริงๆแล้วมันต้องเอาจิตของเราเนี่ยคือญาณโยนิญาณนั่นนะคือไปดู ไปดูว่าไอ้ตัวที่มันเริ่มแรกมันเป็นยังไงโยนิญาณะเนี่ยโยนิเนี่ยที่มันบอกว่าอยู่ <laughs> มันเป็นญาณเนี่ยคือให้เข้าไปดูในมโนก็คือโยนิโสมนสิการทำให้ไปดูที่มนสิการคือจิตของคุณเป็นยังไงอันนั้นอ่ะนี่คือ สิ่งที่เราเข้าไปเห็นจริงเมื่อไหร่ที่ พวกเราปฏิบัติธรรมนะคือการเอาความรู้สึกทางกาย บ่อยๆบ่อยแค่ไหนบ่อย ทุกครั้งที่นึกได้อะ <laughs> บ่อยทุกครั้งที่นึกได้แล้วคุณจะเห็น แล้วมันจะเกิดขึ้นมาเองแล้วมันที่มันเกิดขึ้นมาเองเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณไปรอจ้องดูมันแต่ว่าคุณต้องเอาความรู้สึกไว้ที่กายบ่อยๆบ่อยๆแล้วมันจะเห็นนะแล้วมันจะรู้สึกได้ทันทีอะว่าถ้า มันมาแล้วมันจะรู้สึกได้ ต้องทำอย่างนั้น อันนี้คือจะรู้สึกแบบไหนล่ะรู้สึกด้วยอานาปานสติกันไอ้พวกนั้นอ่ะ อันนั้นมันเป็นแค่เครื่องมือไอ้พวกอานาปานสติไอ้เดินจงกรมทำความรู้สึก ไอ้เดินรู้อริยบทอะไรต่างๆพวกนี้ มันเป็นเครื่องมือแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันไอ้หัวใจของมันคือ จิตของเราเนี่ยหรือว่าไอ้วิญญาณจิตมโนวิญญาณของเราเนี่ยมันไปอยู่ได้ที่ใดที่หนึ่งระหว่างรูปเวทนาสัญญาสังขารมันอยู่ที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นในขณะหนึ่ง นะอันนี้คือจุดของมันคือว่าเขาเรียกว่าสี่ทิฏฐิหรือว่าสี่ที่ตั้งสี่อย่าง นะ ซึ่งจิตเนี่ยมันก็จะไปอยู่ของมันอย่างเนี้ยอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เท่านั้นก็ได้ อะไรกันนั่นเดียวก็ได้เพราะฉะนั้น พวกเราเองเนี่ยนะอย่างเช่นกรณีที่เขาไป ทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยก็เหมือนกัน กับการมาทำภาวนาเนี่ย เขาก็ไปทดลองเอ้าผลมันทำไมไม่เหมือนกับสิ่งที่มันเราสมมติฐานไว้ อย่างทฤษฎี ฟิสิกส์ที่ของไอน์สไตน์เขาทำไว้เนี่ย เขาว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าพอไปทดลองกับควอนตัม ควอนตัมเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะมัน ไม่ทำตามทฤษฎีของไอน์สไตน์อ่ะซึ่งเขาถึงมาค้นพบอ่ะ เอ้าเฮ้ยทำไมไม่เป็นอย่างนั้นวะเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไอ้ควอนตัมเนี่ยยังถกเถียงกันยังไม่เสร็จนะเนี่ย <laughs> เพราะว่า ผลการทดลอง ไม่ตรงกับสมมติฐาน เนี่ย สมมติฐานคือสมมติฐานด้วยเอาทฤษฎีของไอน์สไตน์มาเนี่ยอันนี้คือเหมือนกัน จิตก็เหมือนกันนะจิตเหมือนกันจะรับรู้ ที่มันออกมานอกจากจิตก็คือเราจะต้องทิ้งออกมาคือเอาความรู้สึกทิ้งมาจากความคิดให้มาอยู่ที่กายมาอยู่ที่กายอยู่ที่กายแล้วจิตมันจะเห็นจิต คือจิตมันเกิดดับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ล้ำลึกของพระพุทธเจ้ามากที่หลวงพ่อก็ยังแต่ก่อนเรานี่มีแต่สวดเอาเนี่ย